สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ เพราะพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากตาย และทรงพระชนม์อยู่จริงๆ เป็นฤทธิเดชทำให้ผู้เชื่อได้เกิดใหม่เข้าสู่สวรรค์ ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกได้บอกว่า ผมไม่ละอายเกี่ยวกับข่าวดีนี้หรอก เพราะข่าวดีนี้เป็นฤทธิเดชของพระเจ้า ที่จะช่วยชีวิตทุกคนที่ไว้วางใจให้รอด ช่วยพวกยิวก่อน แล้วต่อมาก็ช่วยคนที่ไม่ใช่ยิวด้วย ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกได้บอกว่า พระเยซูตรัสตอบว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาเข้าสวรรค์ได้ นอกจากมาทางเราด้วยฤทธิเดช ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เก้าได้บอกว่า นี่คือวิธีที่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ ท่ามกลางเราทั้งหลาย คือพระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรฤทธิเดชนั้น ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสามได้บอกว่า ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิฤทธิเดชให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือเป็นบุตรที่ไม่ได้เกิดจากการสืบเชื้อสายตามธรรมชาติ หรือจากการตัดสินใจของมนุษย์ หรือจากเจตจำนงของสามี แต่เกิดจากพระเจ้า ในพระธรรมทิตัสบทที่สามข้อที่ห้าได้บอกว่า พระองค์ได้ช่วยให้เรารอดจากนรก ไม่ใช่เพราะเราทำดี แต่เป็นเพราะความเมตตากรุณาของพระองค์ต่างหาก พระองค์ได้ชำระล้างเรา ซึ่งทำให้เราเกิดใหม่ และถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข่าวดีเป็นฤทธิเดช พลังอำนาจของพระเจ้าทำให้คนที่เชื่อได้รับการบังเกิดใหม่เข้าสู่สวรรค์ พระเจ้าอวยพรครับ